กลมกลืน ใส่เสื้อลายสก๊อตได้นี่กลมกลืนเลย วันนี้ค่ายทหาร ชมรมกีฬายิงปืน สวัสดีพี่แสงเดือนนะครับ สวัสดีคุณพี่เหลาคำนะครับ วันนี้ไปไหนครับ วันนี้นะครับได้รับการติดต่อนะครับจากดร.เกษม
ครับ
นะครับ ในเรื่องของความประสงค์นะครับที่จะสมทบนะสิ่งของบริจาคช่วยผู้ประสบภัยหนาวนะครับ ที่เรามีแผนจะไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามนะครับที่
สี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย สามสี่แปด
เก่าจังหวัดนะครับ ก็แจ้งมาว่ามีเสื้อกันหนาวนะครับ จะเอาไปสมทบ
ครับ
นะในในเมื่อเรามาที่ปราจีนบุรีแล้วนะครับ ก็เลยอาสาที่จะวิ่งเข้ามารับ เพราะว่าน่าจะมีมี
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่แปด
ต่ำๆนี่สามร้อยไหม
มีร้อย
แล้วเลี้ยว
ยอดเท่าไหร่
ห้าสิบ
ขวา
มีเท่าไหร่ร้อยห้าสิบตัว
ใช่ ห้าสิบตัว
ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ท่านดรเกษมบริหารมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งตัว ไปทางไหน
เลี้ยวขวาป่ะ
มาผมดูก็ได้
มาที่การไฟฟ้านี่น่าจะเป็น
อีกสามร้อยเมตรขับต่อไปยังถนนหมายเลขสามสาม
ตลาดหัวมุม อะไร มาอำเภออรัญญประเทศจังหวัด
สองร้อยเมตรขับต่อไปยังถนนหมายเลขสามสาม
สระแก้วนะครับ รถไฟนี่สุดที่นี่ไหม
สุดที่นี่
สุดที่นี่นะ สถานีรถไฟอรัญญประเทศ สุดสายหมดระยะ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนจิตสุวรรณ
ก็นัด นัดกับน้องที่ได้รับการประสานงานนะครับ จากดร.เกษมนะครับ ก็จะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนจิตสุวรรณแล้วเลี้ยวซ้าย
อยู่ ในตัวเมือง โอ้ตลาดลงเกลือแค่ห้ากิโลเอง
อ๋อ อันนี้ปักการไฟฟ้าเหรอ
อืม ก็เราต้องไปการไฟฟ้าก่อนไหมเต๋
ใช่ใช่แต่เห็นป้ายมันตรงไป
เออ
การไฟฟ้าสุดซอย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
สุดซอย
สวัสดีลุงแอดนะครับ สวัสดีคุณเจน ไปเที่ยวไหนเหรอลีอา นะครับอย่างที่แจ้งนะครับ วันนี้เข้ามารับสิ่งของนะครับที่ทางดอกเตอร์เกษมนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ประสงค์จะมอบ นะครับ สมทบมอบไปให้กับผู้ประสบภัยหนาวที่เพชรบูรณ์นะครับ เรามาธุระที่ปราจีนก็เลย เลยเข้ามานะครับ ก็ห้าสิบกว่าโล ก็เลยอาสาวิ่งมาเลยนะครับ หาเสื้อ หนัง ที่โรงเกลือมาฝากเด้งเด้อนะครับ จะเอาหนังสีอะไรครับ สีดำไหม นะครับ นะ เสื้อหนังก็ ไม่ต้องใส่
สุดซอย
สุดซอยนี้
สุดยัง
เราเห็นการไฟฟ้าแล้ว
นี่ไง ขวามือนี่
สุดซอยบ้านหลังสุดซอย น่าจะหลังสองสามหลังนี่แหละ
เนี่ยมั้ง เดี๋ยวโทรหาเขาก่อน ไหนเปิดถูก
สวัสดีรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่มาแล้วนะครับ พี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก สวัสดีน้องต้านะครับ
สวัสดีพี่ตุ๊กนะครับ เมื่อเช้าพี่ตุ๊กก็เข้ามานะ พา พาไปดูบอนสี
อืม บอลสีนี่สีอะไร
อืม มีหลายสีเลย สองศูนย์ศูนย์เก้า
ภาพกระตุกไหมครับ ทำไมหน้าจอมันเหมือน แบบมันกระตุกกระตุกอ่ะ มันไม่ smooth อ่ะ เป็นเพราะอะไรไม่แน่ใจ
ครับ คุณจุ๋มครับ คุณ